สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 5 นะครับ ธันวาคมปี 66 วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ <coughs> วันนี้เป็นของพี่ชายใจดีนะครับ พี่ชายใจดีให้แนวทางมาแล้วนะครับเนาะจริงให้มากับเมื่อวานนะครับเนาะจะมีเวลาลงคลิป วันหยุดก็จริงเมื่อวานแต่ไปนู่นไปนี่นะครับเนาะทำบุญมั่งอะไรมั่งก็เลยมีเวลาลงคลิป เมื่อวานก็ได้ลงแค่ฮานอยคลิปเดียวนะครับ คลิปเดียว ว่าจะลงให้ FC ก็ไม่มีเวลานะครับเนาะก็มีเวลาวันนี้ลงให้นะครับใครชอบก็จัดเลยนะครับ ใครขัดก็ผ่านประมาณนี้เนาะก็จะมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะสำหรับแนวทางพี่ชายใจดีนะครับ ส่วนเลขซองลับเข้ามา2งวดนะครับเนาะงวดก่อนให้ล่างให้บนลงล่างครับเนาะงวดก่อนงวดเมื่อกี้ก็เต็มเต็มนะครับเนาะ7997เลขหน่วยคู่นะครับเนาะ2งวดซ้อนเลยวันนี้ก็รอก่อนนะครับเนาะพี่ชายใจดียังไม่ให้มานะครับเนาะพี่ชายใจดีบอกรอก่อน ถ้าใครรอก็ถ้ามีมาเดี๋ยวลงให้นะครับสำหรับแนวทางเลขซองลับนะครับหวยซองลับประมาณนี้ วันนี้เอาเลขของพี่ชายใจดีไปก่อนนะครับเนาะเลขคำนวณพี่ชายใจดี วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวที่ลำตะคองนะครับเนาะมาทำธุระแถวนี้นะครับเนาะก็เลยแวะเที่ยวลำตะคองชมธรรมชาติสวยๆนะครับต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับ <coughs> นานๆมองหน้ากันนะครับเนาะบรรยากาศสวยๆงามๆบรรยากาศดีมากนะครับลมพัดเย็นๆสีต้นไม้เขียวๆดูสบายตานะครับเนาะเย็นมากนะครับดูใครดูจากในคลิปนะครับใบไม้พัดสวายเลยครับเนาะพัดแรงเลย เย็นสดชื่นน่าปูเสื่อนอนนะครับเนาะชอบบรรยากาศอย่างนี้นะครับผมชอบอันนี้มากกว่าทะเลนะครับเนาะแต่ถ้ามีเด็กๆมาก็เด็กๆชอบทะเลมากกว่านะครับเนาะเด็กๆได้เล่นน้ำแต่ผมชอบอย่างนี้นะครับเนาะชอบอย่างนี้ก็ชอบน้ำตกประมาณนี้ชอบแนวนี้ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวนะครับได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็ย้ำไปที่แนวทางนะครับ ก็งวดที่แล้วนะครับผมพี่ชายใจดี วิ่งแม่นมากนะครับเนาะวิ่งแม่นมากๆเซียนเล็กวิ่งตัวจริงคนหนึ่งเหมือนกันนะครับในช่องบ่าวสารคาม วิ่งบนนะครับงวดที่แล้ววิ่ง6รอง7นะครับ เข้าตัวรองนะครับเนาะเข้าตัวรอง แต่เสียดายจับคู่นะครับเนาะเสียดายมากเสียดายแทนพี่ชายใจดี แต่แกบอกแกได้นะครับแกได้ไม่เยอะแกเป็นตัวรองแกตัดออก 96 กับ 97 แกมีนะครับเนาะแกบอกเอามากลัวมันเยอะเกิน แกชอบ 96 มากกว่า แกได้นะครับเนาะแกบอกแกได้อยู่ แกจับคู่ให้นะครับวิ่ง6รอง7งวดที่แล้วจับคู่69เน้นเลยนะครับเนาะขีดเส้นใต้เลย69แล้วก็65นะครับ สองคู่นี้เน้นๆเลย แต่เสียดายนะครับเนาะขอ97นะครับเสียดาย ขอ97แล้วก็จับคู่ให้4คู่นะครับเนาะ มี75อีกคู่หนึ่งแล้วก็17คู่หนึ่ง เป็นคู่รองนะครับพูดง่ายๆ69 65ก็เกียร์เด่น6นะครับ เป็นคู่เน้น คู่รองก็75 17 <coughs> จับคู่นะครับ3ตัวบนก็3 6 7นะครับ3 6 9นะครับพูดผิด3 6 9 3 6 5นะครับ แล้วก็1 6 9 1 6 5ก็จะได้นะครับเนาะ ชุด3ตัวทั้งชุด2ตัวเลยแต่เลขวิ่งแม่นมากนะครับจับตาที่เลขวิ่งนะครับ ถ้าใครไม่ชอบพี่ชายใจดีจับคู่ให้ก็จับคู่อีกได้เลยนะครับเนาะ บางทีกอดคอกันมาก็มีนะครับบางที เลขวิ่งบนกอดคอกับเลขล่างเข้าวินมาก็มีนะครับ ที่แน่มาทุกงวดนะครับเนาะเลขวิ่ง ไม่มีพลาดนะครับเนาะเลขวิ่ง ส่วนล่างแกก็ให้วิ่ง8รอง4นะครับก็ จับคู่18 40 38 47ก็ไม่เข้านะครับเนาะงวดที่แล้ว ก็ งวดนี้ให้มาแล้วนะครับงวดนี้ให้มาแล้ว ใครชอบก็จัดไปเลยนะครับเนาะสำหรับแนวทางพี่ชายใจดี วันนี้เน้นๆครับมั่นใจนะครับเนาะงวดนี้ ถ้าใครไม่ชอบพี่ชายใจดีบอกว่าให้ดูที่เลขวิ่งนะครับเนาะเลขวิ่ง บนนะครับวิ่ง1รอง0นะครับ ถูกใจมากนะครับเนาะ บนวิ่ง1รอง0จับคู่นะครับ01 03 41 18นะครับ4คู่4คู่นี้นะครับให้เน้นไปที่01แล้วก็03เลยนะครับเนาะ01 03 2คู่นี้ พี่ชายจะได้จับ เรียกวิ่งกด จับคู่กันให้เลยนะครับเนาะ กลัวมันกอดคอกันมาประมาณนี้นะพี่ชายใจดีบอก4คู่นะครับเน้นไปเลยนะครับ01 03เต็มๆเลย ส่วนชุด3ตัวก็801นะครับแล้วก็103ตัวเน้นเลยนะครับ801กับ103เป็นตัวเน้นเลย แล้วก็418 401ก็เป็นชุดรองนะครับเนาะ4ชุด ใครชอบจัดไปเลยนะครับเนาะ วันที่พี่ชายใจดีบอกมั่นใจมากนะครับเพราะว่าเรียกวิ่งทำงาน กอดคอหลุด งวดนี้ไม่น่ารอดนะครับแกบอกมั่นใจมาก โดยส่วนตัวผมก็ชอบนะครับชอบหนึ่งประชนบ่าวสารคาม บ่าวสารคามวิ่ง 1 วิ่ง 6 นะครับเนาะ ชน 1 กับพี่ชายใจดีนะครับ โดยส่วนตัวถูกใจมากนะครับเนาะ เลขวิ่ง แล้วก็ล่างนะครับ วิ่ง 2 รอง 8 นะครับ ล่างวิ่ง 2 รอง 8 จับคู่นะครับ ให้สี่คู่ ก็มี 52 72 52 72 62 38 นะครับ 52 72 62 38 สี่คู่ สี่คู่นี้ก็ให้เน้นไปที่ 52 72 สองคู่นะครับเนาะ เน้นไปที่สองคู่ 52 72 ส่วน 62 กับ 38 ก็รองลงไปนะครับเนาะ เลขน้อยคู่นะครับเนาะ พี่ชายใจดีแยกบนล่างให้ชัดเจนนะครับ บน 4 ล่าง 4 นะครับ เขียนเส้นใต้ให้เน้นๆ เลย ก็จัดได้เลยนะครับเนาะ ใครชอบจัดได้เลย งวดนี้เลขพี่ชายใจดี ผมชอบบนมากครับเนาะ เลขบนพี่ชายใจดีชอบมากเลยผม เพราะว่ามี 1 นะครับเนาะ <laughs> ชนกันกับเลขบ่าวสารคามชอบมากๆ แต่จับคู่ไม่ตรงกันครับเนาะ ไม่เป็นไร ไม่ว่ากันนะครับเนาะ ต่างคนต่างสูตร ต่างคนต่างทำ ใครไม่ชอบอย่างพี่ชายใจดีจับคู่ให้ก็จับอีกกันเองได้นะครับเนาะ ใครบอกได้ไหนมาเด็ดๆ ก็บอกจับคู่พี่ชายใจดีได้ งวดที่แล้วพี่ชายใจดีให้วิ่ง 7 นะครับ แล้วก็ FC ใจดีให้วิ่ง 9 นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปที่ผมลงให้นะครับเนาะ ถ้าจับคู่กันนะครับ บ่อยครั้งนะครับ สองคนนี้ สองเซียนนี้กอดคอกันมาเรื่อยนะครับเนาะ จับคู่กันได้นะครับ คลิป FC ใจดีผมลงให้ไปแล้วนะครับเนาะ เที่ยวนี้แกวิ่ง 6 นะครับ FC ใจดีวิ่ง 6 เที่ยวนี้พี่ชายใจดีวิ่ง 1 วิ่ง 0 นะครับ ก็มาประกบได้เลยนะครับเนาะ เพราะงวดที่แล้วพี่ชายใจดีให้วิ่ง 7 วิ่ง 6 งวดที่แล้วนะครับเนาะ FC ใจดีให้ 9 นะครับ เป๊ะเลยนะครับเนาะ เป๊ะเลย วันนี้ลองเอาดูกันนะ ลองจับดูก็ได้นะครับเนาะ ถ้าใครสังเกตเหมือนบ่าวสารคามนะครับเนาะ บ่าวสารคามสังเกตนะครับ เพราะสองคนนี้ตัวเด่นชอบประกบคู่กันเข้านะครับเนาะ สองคนนี้ สองเซียนนี้นะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับ ครบถ้วนสำหรับแนวทางพี่ชายใจดี ส่วนใครรอแนวทางของเลขลับๆ นะครับ เลขหวยซองลับนะครับ ของพี่ชายใจดีก็รอก่อนนะครับเนาะ แกยังไม่ให้มานะครับเนาะ ถ้าให้มาแล้วแกจะรีบให้นะครับเนาะ แล้วก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ